ครับสำหรับในประเด็นแรกนะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้ามาอัปเดตเรื่องเกี่ยวข้องกับการเปิดแคนดิเดตรายชื่อนายกรัฐมนตรีของ ทางคุณอนุทินนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับทางคุณอนุทินเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการแถลงประกาศสี่นโยบายนะครับในแง่ของการเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจความมั่นคงแล้วก็พนันออนไลน์ภายในสี่เดือนนะครับซึ่งถ้าลงรายละเอียดหลักๆเลยเนี่ยนะครับแน่นอนนโยบายเศรษฐกิจความมั่นคงและก็ภัยสังคมเป็นสี่นโยบายหลักนะครับด้านเศรษฐกิจครับมุดอ่าทุกทีมุ่งลดค่าครองชีพนะครับค่าพลังงานแก้ไขปัญหาหนี้สินเสริมรายได้ให้ประชาชนและผู้ประกอบการ ด้านความมั่นคงครับนี่ครับชัดเจนมากเร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานะครับผ่านด้านสังคมนะครับปราบปรามยาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์แล้วก็การพนันออนไลน์อย่างแท้จริงนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการเปิดนะครับเปิดสามแคนดิเดตนะครับทางรัฐมนตรีคนนอกนะครับ ท่านแรกนะครับคุณเอกนิตินะครับแคนดิเดตรัฐมนตรีคลังนะครับซึ่งท่านก็ ประสบการณ์โชกโชนนะครับทั้งในแง่ของอธิบดีกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังประธานบอร์ดธนาคาร ธนาคารทหารไทยธนชาติอดีตประธานบอร์ดกรุงไทย นะครับทางคุณอรรถพลนะครับแคนดิเดตรัฐมนตรีพลังงานนะครับอดีต ซี อี โอ ปตท.นะครับกรรมการ ในฝั่งของทางกวทช.นะครับแล้วก็ทางคุณศรีศักดิ์นะครับก็อดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศนะครับอดีตอธิบดีกรมสารนิเทศนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณวรภัคธัญญาวงศ์นะครับแคนดิเดตในฝั่งของทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับซึ่งถ้าใครจำได้ท่านก็เป็นหนึ่งใน คนที่อยู่เบื้องหลังการเจรจาทางการค้าที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดีล สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากทางสหรัฐอเมริกามานะครับซึ่งทางคุณวรภัคหลายๆท่านอาจจะคุ้นชื่อดีนะครับท่านเคยดำรงตำแหน่ง ผู้นำของหลากหลายองค์กรชั้นนำในประเทศเรานะครับ แล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับท่านเคยทำมีเคยทำงานทั้ง ในฝั่งของทาง Bank of America นะครับ Deutsche นะครับ เจ พี Morgan นะครับ แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของทางกรุงไทยด้วยนะครับก็ถือว่า ทั้งสี่ท่านก็ถือว่าโปรไฟล์ค่อนข้างที่จะโชกโชนนะครับซึ่งเราก็เลยมีการมานั่งประมาณการนะครับแล้วเราก็มีการมานั่งประเมินนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับนโยบายเร่งด่วนในเชิงของตัวเศรษฐกิจแล้วกันนะครับผมพูดเฉพาะของ เรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วว่าผมเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทางรัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะเร่งแก้ไขปัญหา นะครับจะเร่งแก้ไขปัญหานะครับ ซึ่งผมอ่านจากทางฝั่งของทางกรรมกรข่าวนะครับทางเพจของทางคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการโพสต์ นะครับ จดหมายแสดงความยินดีนะครับต่อ ทางคุณอนุทินเนี่ยนะครับจากทางฝั่งของทาง Prime Minister ของทางกัมพูชานะประโยคนึงเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่า I look forward to working closely with you to restore the relation between Cambodia and Thailand นะครับก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยคือก็ทั้งสองประเทศตอนนี้ก็พยายามที่จะ เร่งแก้ไขปัญหาแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีจดหมายจากทางฝั่งของ ทางคุณฮุนมาเน็ตนะครับทาง พี เอ็ม ของทางกัมพูชาก็ส่งมา แสดงความยินดีกับทางคุณอนุทินด้วยนะครับแล้วก็ มีประโยคนี้ที่ผมจริงๆไอ้ไอ้ไอ้จดหมายฉบับนี้ทุกท่านสามารถ search ในเรื่องสื่อโซเชียลมีเดียได้เลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องในประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นแรกๆที่เร่งแก้ไขปัญหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรดูเรื่องของการปิดและกลับมาเปิดนะไม่ว่าจะเป็นดันด่านแล้วก็เป็นน่านฟ้าเนี่ยแน่นอนครับ เอส เอ บี คาราบาวโอสถสภาค้าปลีกโรงพยาบาลที่เมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งธีมหุ้นที่ผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้อาจจะถูกเก็งกำไรกันได้นะครับ นี่คือประเด็นแรกที่ผมพูดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเอ่อเรื่องเกี่ยวข้องกับในฝั่งของตัว ค้าปลีกนะครับซึ่งอธิบายกับทุกท่านฟังก่อนนิดหนึ่งนะกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของตัวค้าปลีกเนี่ยนะครับ หนึ่งในนโยบายที่เรามองว่าอาจจะเห็นซึ่งตอนนี้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องนี้มากเนี่ยนะครับนั่นก็คือนโยบายคนละครึ่งนะครับซึ่งนโยบายคนละครึ่งเนี่ยนะครับถ้าทุกท่านผมว่าทุกท่านคงคงพอจะทราบดีนะครับว่านโยบายหลักๆตั้งแต่ในสมัยของ โควิดเป็นต้นมาเนี่ยเราก็จะมีสองมุมนะนโยบายแรกก็คือคนละครึ่งอีกนโยบายหนึ่งก็คือ tax incentive นะครับรวมถึงแจกเงิน หนึ่งหมื่น ด้วยที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับแต่ว่านโยบายที่ดูเหมือนจะได้รับกระแสนิยมนะครับค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับก็คือนโยบายคนละครึ่งนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นภาระที่ไม่ได้เป็นการกู้ยืม budget deficit มาเยอะนะครับแล้วก็อาจจะเห็นผลก็คือ เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลใส่ครึ่งหนึ่งนะครับด้วยวงเงินประมาณนี้แล้วก็อาจจะเห็น ผลของวงเงินที่อาจจะ ส่งผล บวกต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ได้รับ feedback จากบรรดา พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งนโยบายนี้นะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะถูกยกกลับมาเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยนะครับนโยบายชุดนี้นะครับผมก็นั่งอ่านตามสื่อโซเชียลมีเดียแล้วกันนะอันนี้คือเอาเป็น fact ก่อนนะนั่งอ่านตามสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ โดย หลักๆเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออภัยนิดนึง นี่นะครับ อันนี้ก็คือก็มีตามอ่าอันนี้คือมีการเปิดสถิติจากไลน์แมนวงในนะครับก็บอกว่าช่วงเวลาของการมีออกมาตรการนี้นะครับพบว่ายอดขายเฉลี่ยของร้านค้าทั่วไปในประเทศนะครับเอ่อเดี๋ยวขออภัยอ่ะเขาบอกว่า ยอดขายของบางร้านอาหารขนาดเล็กเนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สี่ เท่าในช่วงเวลาที่มีมาตรการคนละครึ่ง และถ้าดูจากยอดขาย Delivery อย่างเดียวโตเฉลี่ยประมาณ สองจุดห้า เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลา ก่อนมีโครงการนี้ นะครับแล้วก็มีการพูดถึงในฝั่งของตัวเม็ดเงินนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ผมอธิบายนิดนึงนะครับไอโครงการโคเพหรือว่าคนละครึ่งเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดนับตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม สมัยโควิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็จะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่เฟสห้านะครับเอ่อถ้าสมมติผมไม่นับเฟสสามแล้วกันนะเพราะว่าตัวเงินมันอาจจะจะจะสูงเกินผมนับเฉพาะสี่เฟสที่เหลือเนี่ยนะครับเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยไทม์ไลน์เนี่ยเขาจะใช้ประมาณสามเดือนก็คืออยากที่จะให้ไตรมาสไตรมาสนั้นเนี่ยมีการ boost ให้เห็นภาพของการรายงาน จี ดี พี รายไตรมาสออกมาดีนะครับเช่นเฟสที่หนึ่งนะครับเคยเกิดขึ้นสมัยเดือน ตุลาถึงธันวาก็คือไตรมาสสี่ปีหกสาม นะตอนนั้นเนี่ยนะครับกรอบวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านสำหรับสิบล้านคนก็ให้ใช้คนละประมาณ สามพัน บาทนะครับถัดมาครับก็คือเป็นไตรมาสหนึ่งในปีหกสี่ต่อกันเลยอันนั้นวงเงินประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับ วงเงินก็คือเพิ่มอีกประมาณสักห้าร้อยบาทต่อคนก็คือ สามพันห้าร้อย นะครับเฟสสี่ก็คือเกิดขึ้นในสมัยไตรมาสหนึ่งปีหกห้านะครับแล้วก็เฟสห้าเกิดขึ้นสมัยไตรประมาณปลายไตรมาสสามนะครับในฝั่งของตัวปีหกห้าซึ่งปกติแล้วเนี่ยวงเงินมันก็จะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแต่ว่าวิธีการบูสต์เศรษฐกิจเนี่ยคุณก็เหมือนกับคล้ายๆกันนะไม่ได้เป็นตัวเลขเป๊ะๆก็คือเหมือนเอาตัวเลขตรงนี้จับคูณสองนะครับซึ่งคนออกครึ่งนึงรัฐบาลออกครึ่งนึงซึ่งจะเห็นได้เลยว่าแต่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยรัฐบาลก็ใช้เงินประมาณสัก สามหมื่น ล้านโดยประมาณซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับ บางครั้งก็เกิดอาจจะอาจจะเป็นเงินของพรบเงินกู้ฉุกเฉินห้าแสนล้านถ้าใครจำได้สมัยโควิดแต่ตอนนี้ไม่มีอันนั้นแล้วแต่มีงบกลางอยู่นะครับซึ่งถ้าใครจำได้สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเคยมีการโยกงบกลางมาประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านรวมถึงงบกลางปีใหม่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถามผมนะสมมติตอนนี้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะถูกตีตกหรือเปล่าแต่ว่ากฤษฎีกาบอกว่าใช้เงินงบงบกลางไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเราตีความง่ายๆมีเงิน สองหมื่นหกพัน ล้านของงบกลางปีที่ผ่านมาเอามาใช้ซึ่งอาจจะใช้ในรอบนี้ก็ได้นะนะครับสมมติง่ายๆ สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับเอ่ออาจจะบูสต์เศรษฐกิจได้ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท อ่ะเป็นไปได้นะผมบอกก่อนเป็นไปได้นะนะครับซึ่งมันก็คิดประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าใช้เลยในเดือนหน้าตุลาถึงธันวาสำหรับโคเพนะซึ่งผมใช้คำว่าคือคิดอย่างนี้คือบางนโยบายเนี่ยผมมองแบบนี้ก่อนอันนี้อันนี้ผมอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวนะอาจจะเป็นเป็นคนเห็นต่างได้นะคือผมจะบอกว่าบางนโยบายเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะทำทัน บางนโยบายก็อาจจะทำไม่ทันนะ นะเพราะว่ารัฐบาลนี้อาจจะสี่บวก X เดือนนะครับซึ่งผมคิดว่านโยบายของคนละครึ่งเนี่ยหนึ่งคือทุกคนรู้จักมันดีอยู่แล้วไม่ต้องมีการ educate กันมากสองแอปพลิเคชันทุกคนโหลดมาอยู่แล้วการสมัคร Register ไอ ดี ทุกคนทำอยู่แล้วเงินใช้ไม่ได้เยอะมากกระตุ้นเศรษฐกิจ feedback ดีประชาชนส่วนใหญ่ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายแบบนี้ไม่ต้องใช้ระยะเวลาเยอะอาจจะทำได้เลย นะฮะอย่างอย่าง Land Bridge เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นนโยบายที่เคยถูกพูดคุยกันมาแต่ว่าถ้ามีเวลาสี่เดือนมันก็อาจจะส่งผลให้อาจจะทำทันหรือไม่ทันอันนี้เป็น question mark แต่ว่าหลายๆประเด็นเช่นโครงการกู้เงินฉุกเฉินนะครับรถเมล์ไฟฟ้าพักชำระหนี้ที่ทำอยู่แล้วรวมถึงโคเพลเนี่ยอาจจะทำได้บางนโยบายทำได้บางนโยบายอาจจะทำไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง เราก็ได้มีการเปิดตัวเลขขึ้นมานะครับว่าจากสถิติเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยตอนเคยทำตัวโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับผลปรากฏว่าเอ้ยตัวยอดของตัว same store sale เนี่ยนะครับของตัว กลุ่มค้าปลีกเนี่ยเฮ้ยมันฟื้นนะแล้วก็ consumption ในช่วงเวลาที่มันมีการทำที่เมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ยมันก็ฟื้นนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูในฝั่งของตัวตัวแรกก่อนนะซ้ายมือเป็น consumption ขวามือเป็นแต่ละกลุ่มนะอ่ะเปิดให้ดูทีละประเด็นนะครับ อันนี้เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่า นโยบายนะครับอันนี้เอาเป็นแถบสีเทาก่อนนะแถบสีเทาเนี่ยคือเป็นเหมือน government subsidy ก็คือเป็นโครงการนี้แหละส่วนสีฟ้าเนี่ยก็เป็นเหมือน tax incentive ก็คือเหมือนกับ ใช้คำว่าอะไรนะใช้คำว่าเหมือนกับซื้อเอาเอาไปหักภาษีได้อะแต่คนก็จะ complain ว่าเฮ้ยถ้าเป็นนโยบายที่เอาไปซื้อแล้วหักภาษีได้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นคนที่มันอยู่ในฐานภาษีประมาณสี่ล้านคนแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของ government subsidy อย่างโคเพคนละครึ่งแบบนี้เที่ยวด้วยกันแบบนี้โอ้โห มันยี่สิบล้านคนสามสิบล้านคนอย่างเงี้ยหลายคนก็จะบอกว่าไอ้ tax incentive เนี่ยมันก็ให้สี่ล้านคนเพราะคนเสียภาษีไม่ได้เยอะก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าเป็นแบบมวลหมู่มหาประชาชนใช้ทีนึงหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ของประเทศเนี่ยอันนี้อาจจะถูกจุดแล้วกระตุ้นได้มากกว่า ซึ่งจริงๆเรามาเปิดสถิติดูนะครับเราจะเห็นภาพได้เลยว่าเอ๊ะอันนี้คือตัว personal consumption นะในช่วงเวลาที่มันมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่าน government subsidy เนี่ยเฮ้ยปรากฏว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นนะทุกคนมันมันมันตอบรับในเชิงบวกนะคือประชาชนส่วนใหญ่ใช้โครงการแล้วก็ เอ่อ same store sales growth ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีการปรับตัวขึ้นมานะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดไปดูในฝั่งตัว sector เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า sector เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค้าปลีกเนี่ยมันก็บวกด้วยนะครับ snack ก็บวกด้วย beverage ก็บวกด้วยแต่ว่ามันก็จะบวกมากบวกน้อยเนี่ยอันนี้มันก็จะจะแล้วแต่นะว่าคนเนี่ยเอาเงินไปใช้อะไรแต่ต้องบอกก่อนว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยคนแบบมันอาจจะไม่ใช้ใน listed นะอาจจะใช้ในร้านอาหารยี่ปัวหรือธงฟ้านะครับซึ่งถามว่าเอ่อมันมองสองมุมนะทุกคนมุมหนึ่งก็คือบริษัท listed เนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์โดยตรงแต่บางบริษัทเช่นอย่างแมคโครอย่างเงี้ยคือคนเขาอาจจะมาซื้อวัตถุดิบเพิ่มไง นะครับคนอาจจะมาใช้วัตถุดิบเพิ่มแล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะได้ประโยชน์จากประเด็นนั้นนะแต่แต่ในรอบนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าถ้านับในแง่ของมาตรการ tax รอบล่าสุดเนี่ยมันใช้ในร้าน listed ได้ สะดวกซื้อใช้ได้ถ้าใครจำได้แล้วก็ใช้ในในโครงการผมจำชื่อโครงการไม่ได้ โครงการผมลืมชื่อโครงการขออภัยแต่ว่าแต่ว่าโคเพใช้ไม่ได้แต่เรื่องของการ tax rebate ใช้ได้แต่ในรอบนี้ผมก็ต้องดูก่อนนะว่าคนละครึ่งเนี่ยเหมือนเดิมเลยไหมก็คือใช้ใน non ถ้าถ้าใช้ใน non listed ไม่ได้เนี่ยจริงๆผมว่า ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยบวกเยอะสุดนะก็เป็นการซื้อวัตถุดิบออกมาจากแมคโครเพื่อทำร้านอาหารแต่จริงๆแล้วมองอีกมุมนึงคือมัน boost sentiment ภาพรวมด้วยเพราะว่ามันมันคิดยังไงมันก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ประหยัดตรงนี้แล้วก็อาจจะเอาซื้อเงินไปซื้อสินค้าอื่นๆด้วยไงเพราะว่าจากเดิมคุณจะซื้ออาหารกินหนึ่งร้อยบาทคุณเสียแค่ห้าสิบบาท additional ห้าสิบที่เหลือคุณก็เอาไปซื้ออย่างอื่นนะครับซึ่งคุณจะสังเกตได้เลยว่าเอ้ยตัว เอฟ แอนด์ บี เนี่ยตัวร้านอาหารเนี่ยมันก็บวกนะไม่ได้ไม่บวกเห็นไหมครับนี่คือ same store sales growth ของ commerce ก็บวก เอฟ แอนด์ บี ก็บวกด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่านโยบายนี้ผมว่าเป็นนโยบายที่อาจจะเห็นนะเพราะว่าพอเวลาเวลาระยะเวลาสี่เดือนมันจำกัดเนี่ยคนมันก็อาจจะมองว่าเฮ้ยขอนโยบายที่มันเร่งด่วนแล้วก็ทำก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับก็มองว่าอาจจะเป็นนโยบายที่ เห็นผล นะครับแล้วก็อาจจะเห็นได้จริง นะครับซึ่งผมมองว่า overall เลยเนี่ยก็ถ้านับตรงๆผมว่า Makro ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็อาจจะบวกเยอะสุด นะครับแล้วก็ sentiment ตัวค้าปลีก เอฟ แอนด์ บี อื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็บวกด้วยนะครับเช่นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คาราบาวโอสถสภา snack ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเอ่อมันก็อาจจะบวกด้วยอิชิตันเซเป้ในประเทศเอ่อเจ้าสัวเถ้าแก่น้อยอะไรพวกนี้มันก็เป็นภาพที่ที่เอ่อเป็น sentiment เอ่อบวกเป็นส่วนใหญ่นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามแรกก่อนเลยคือนโยบายที่เราคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดแล้วก็ภาพตรงนี้ผมก็มองเป็นในฝั่งของตัวค้าปลีกนะนะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นประเด็นแรกนะครับ เอ่อส่วนในประเด็นถัดมานะครับแน่นอนครับนะวันนี้ นะครับเอ่อโอ้ผมพูดไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ขออภัย เอาเอางั้นเอาหุ้นแนะนำก่อนแล้วกันนะส่วนเรื่องบาทเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะว่าบาทเนี่ยมันอาจจะต้องอิงจากเรื่องของตัวภาคการจ้างงานของในอเมริกานะนะขออภัยพอดีวันนี้เลยเวลาแต่ว่าตอบคำถามแรกก่อนเลยคือเอ่อผมคิดว่า หุ้นที่เรายังแนะนำในฝั่งของตัว sector domestic อยู่นะตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าณตอนนี้คุณหาธีมสามธีมที่คุณจับมา match รวมกันนะนะเอาสามธีมมาที่คุณจับมา match รวมกันนะผมคิดว่าหนึ่ง domestic play นะครับซึ่งเป็นธีมที่เราวาดฝันมาไอ้ตัวที่ซึ่งเป็นธีมที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดมานะครับแล้วก็ธีมที่สองดอกเบี้ยนะครับธีมที่สามค่าเงินบาทแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะผมว่า คืออันดับแรกของธีม play ของเราก็คือโอกาสลุ้นของชายแดนไทยกัมพูชาก็คือ เอส เอ วี คาราบาวนะครับ บี ซี เอช บี ดี เอ็ม เอส นะครับประเด็นที่สองนะครับ domestic play แต่ว่า domestic play เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรา เอ พี เราเลือกไปแล้วชอการช่างเลือกไปแล้ว ซี อาร์ ซี เลือกไปแล้วซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็บวกขึ้นมาเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเลยนะชอการช่างวัน เอ พี เนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สองวันชอการช่างวันศุกร์บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ ซี อาร์ ซี ต้นสัปดาห์บวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบวกมากันหมดแล้ว stock pick สามจากห้าตัวของเราบวกกันมาเกือบหมดแล้ว ผมกำลังจะบอกว่าต่อจากนี้ นะครับคุณต้องดู domestic ที่ได้ประโยชน์จากบาทแข็งและดอกเบี้ยลง อ่าคือหมายถึงว่าหาที่มัน intersect กันนะครับซึ่งเราก็มานั่งดูว่าเฮ้ยอย่างวันนี้ผมคิดนะได้อย่างวันนี้เผลอๆเนี่ย ถ้าคุณเล่น sector อื่นๆมากันหมดแล้วนะนะครับอ่ะคุณคุณต้องเล่นอย่างนี้นี่คุณต้องเล่นบาทแข็งซ้ายมือจะได้เนี่ยครับก็คือ utility contractor นะครับแล้วก็ interest rate คุณต้องเล่นฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามผมนะถามผมก่อนนะผมมองแบบนี้ผมมองว่าถ้าเอาตามนี้ผมก็คิดว่าโรงไฟฟ้า บีกริม กัฟนะครับเอ่อผมก็ได้ประโยชน์นะครับท่องเที่ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเห็นข่าวบอกว่าพรรคกล้าธรรมหรือว่าสักท่านหนึ่งในพรรคกล้าธรรมอาจจะได้กระทรวงท่องเที่ยวซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะ boost ยังไงนะซึ่งถ้าท่องเที่ยว boost กลับมาได้นะโดยเฉพาะจีนนะเอา เอ เอ วี เป็น proxy ก่อนเลยการบินไทย เอ เอ วี อย่างเงี้ยเพราะบาทแข็งเขาได้ด้วยนะครับส่วนดอกเบี้ยก็เป็น finance ซึ่งอันนี้เราเล่นกันมาเยอะแล้วนะครับ finance เราเล่นกันมาเยอะแล้วนะแต่ผมกำลังจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งผมกำลังจะบอกว่าแต่ถ้ารับ overall แล้วอ่ะถ้าแบบรู้สึกว่าโห finance เล่นกันมาเยอะแล้วค้าปลีกเล่นกันมาเยอะแล้วอสังหาเล่นกันเยอะแล้วก่อสร้างเล่นกันเยอะแล้วจริงๆ proxy ของรอบนี้ อาจจะจบด้วยแบงก์ในการนำพาเซ็ตทะลุแนวต้านหนึ่งสองเจ็ดห้านะ นะแบงค์นะครับ เค เค พี เค ที บี อย่างเงี้ยนะครับเอ่อจริงๆแบงก์ตัวอื่นด้วยนะนะผมก็มองว่าอ่ะถึงแม้ว่ามันจะได้มันจะเสียประโยชน์จากดอกเบี้ยลงจริงๆอะนะแต่ว่าเฮ้ยถ้า sentiment ค้าปลีกมันฟื้น loan growth มันดูดีซึ่งผมก็อาจจะยังไม่ได้แบบอยากจะบู๊ขนาดนั้นนะแต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าถ้านับอย่างเงี้ยวันนี้ผมคิดว่า ซี พี เอ็กซ์ นะครับ บี กริม คาราบาวอย่างเงี้ยนะครับท่องเที่ยวอย่างเงี้ยอาจจะบวกแต่ว่าถ้าถามว่าจะเอา sector ใด sector หนึ่งในการดันเซ็ตทะลุ หนึ่งสองเจ็ดห้าแนวต้านของเราเนี่ยซึ่งผมมองว่าถ้าผมดูจาก flow ของบาทที่มันแข็งค่าสามสิบสองบาทศูนย์ห้าเออผมลืมดูเช้านี้เท่าไหร่เนี่ย เช้าวันนี้นะครับ ค่าเงินบาทของพวกเรานะครับลงไปเหลือ สามสิบสองจุดโอ้โห กำลังจะหลุดสามสิบสองนะครับทุกคนสามสิบเปิดให้ดูดีกว่า สามสิบสองจุดศูนย์สอง อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ enjoy the flow นะ นะครับแล้วก็ผมว่ามีโอกาสลุ้นทะลุหนึ่งสองเจ็ดห้านะ คือจริงๆการฟอร์มรัฐบาลที่ค่อนข้างเร็วสถิติหุ้นด้วยที่ฝรั่งซื้อหลังจากหนึ่งเดือนหลังจากที่ได้รับเอ่อ assign เอ้ยหลังจากได้รับ appoint มาจากเอ่อเอ่อที่ได้รับแต่งตั้งนะครับ บวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามผมนะคือผมว่าโรงไฟฟ้าค้าปลีกพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะหา sector ที่มันทะลุหนึ่งสองเจ็ดห้าได้นะผมแอบมองว่าสุดท้ายอาจจะวกกลับมาเป็นแบงค์นะ นะครับก็คิดว่าแบงค์นะครับเอ่อแบงค์ใหญ่หมดผมว่าน่าจะเป็นมีโอกาสในการฟื้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของตัว month to date กับตัว week to date เนี่ยแบงค์มันก็ underperform นะ นะครับในเชิงของตัว week to date ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไปเล่น sector อื่นกัน นะครับ เนี่ยครับ ชาร์ตนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าเอ่อนี่คือ week to date นะก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาห้าวันอ่ะเห็นไหมครับว่าฝั่งขวากระจุกตัวหมด นะครับเนี่ย commerce บวกแปด property บวกห้า construction บวกหก finance บวกเจ็ดเนี่ยยกแผงเลย domestic play ทั้งสิ้นเลย นะครับซึ่งผมก็มองว่าผมยังมอง domestic อยู่นะแต่ว่าถ้ามันจะใช้เซ็ตทะลุดันหนึ่งสองเจ็ดห้า พันสามอ่ะ ฝั่งขวาอาจจะไม่ได้เป็นตัวดันแต่อาจจะเป็นแบงค์นะ หรืออาจจะเป็น ไอ ซี ที นะ อ่าอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่คือตรงจากวันนี้ สิบ ยี่สิบ จุดขึ้นไปหนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองแปดศูนย์น่ะผมว่าฝั่งขวาดันอยู่ แต่จะเอาหนึ่งสองแปดศูนย์ดันพันสามเลยอ่ะผมว่าต้องเป็นฝั่งซ้ายช่วยด้วยแต่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์นะ คือเป็นแบงก์เป็น ไอ ซี ที นะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ